สวัสดีค่ะ ชื่อสุดาสุดาปันนะคะ ปัจจุบันเป็นผู้รับใช้นะคะที่คริสตจักรแห่งการทรงสถิตบางพลีนะคะหรือฮิมบางพลีนะคะในส่วนของภาคตะวันออกหนึ่งนะคะวันนี้จะมีโอกาสที่จะมาแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับการสร้างสาวกนะคะซึ่งก็เป็นสโลแกนของฮิมไทยแลนด์อยู่แล้วก็คือ อี ดี ซี นะคะการประกาศการ สร้างสาวกแล้วก็การตั้งคริสตจักร ย้อนไปถึงเนาะคำกำชับของพระเยซูคริสต์แล้วก็ พระมหาบัญชาของพระเยซูนะคะที่บอกว่ามัทธิว ยี่สิบแปด ข้อ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ นะคะที่บอกให้เราออกไป นะคะประกาศสร้างสาวกนะคะแล้วก็นำชนทุกชาติเนี่ยให้มาเป็นสาวกนะคะของพระองค์สอนเขาในทุกสิ่งนะคะเพื่อเขาจะติดตามพระเจ้านะคะ ประเด็นที่การสร้างสาวกมีความสำคัญเนาะพระเยซูก็เป็นแบบอย่างในการสร้างสาวกนะพระเยซูใช้เวลาในการสอนและก็สร้างนะสาวก สิบสอง คนนะคะแล้วก็ สิบสอง อัครทูตนะคะ สิบสอง คนนี้ก็มีอิทธิพลในการที่สร้างสาวกเพื่อให้เห็นข่าวประเสริฐพระมหาบัญชาหรือว่าความรอดไปถึงเราทุกคนในวันนี้นะคะความสำคัญก็คือว่าเรามีความจำกัดนะคะเราไม่สามารถทำงานของพระเจ้าได้ในทุกมิติเราจึงต้องสร้างคนนะคะให้เขาสามารถที่จะปลดปล่อยของประทานแล้วก็มีความรับผิดชอบในอาณาจักรของพระเจ้านะคะส่วนตัวข้าพเจ้าเชื่อว่า พระเจ้าทรงเรียกเราให้ได้รับความรอดเนี่ย เพื่อให้เรามีความรับผิดชอบนะต่อการทรงเรียกด้วยเนาะไม่เพียงแค่ เรารอดเท่านั้นนะแต่ว่าเราต้องรับผิดชอบในของประทานที่พระเจ้าให้เราถูกเรียกนะเพื่อจะรับความรอดเราซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้านะคะและรู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าคือการที่ปรารถนานะนำมนุษย์ให้กลับมาคืนดีกับพระองค์ฉะนั้นเรารู้ว่านี่คือน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์และเราถูกเรียกให้ดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้านะคะฉะนั้นนี่คือการตอบสนองพระประสงค์พระเจ้าในชีวิตของเราก็คือการสร้างสาวกนั่นเองนะฉะนั้นการสร้างสาวกจึงเป็นจึงเป็นสิ่งสำคัญในในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะคะแล้วก็ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อในพระคริสต์ ส่วนตัวมองว่าเราจะสร้างคนที่หนึ่งเขามีเวลานะเขาพร้อมที่จะจัดสรรเวลาเพื่อจะรับการสร้างจากเราเขาพร้อมที่จะจัดสรรเวลาที่จะมีส่วนในงานพระเจ้าเขาพร้อมที่จะจัดสรรเวลา ถูกฝึกฝนชีวิตสละเวลาในการศึกษาพระวจนะสละเวลาในการที่จะมีส่วนร่วมในคริสตจักรของพระเจ้าเขามีหัวใจเพื่อพระเจ้าเขารู้ว่าน้ำพระทัยพระเจ้าคือการพาคนมารู้จักพระเจ้าเขารู้ว่า ทุกคนมีของประทานและเราควรใช้ของประทานนะคะฉะนั้นเขาก็คงต้องมีหัวใจเพื่อพระเจ้าเราจะสร้างใครก็คงต้องสร้างคนที่มีหัวใจว่าเขาควรจะถ่อมใจแล้วก็ยอมจำนนต่อพระเจ้านะคะก็คือว่าถ่อมใจเรียนรู้ในสิ่งที่เรายังไม่รู้นะยอมจำนนให้ ให้พระเจ้าเป็นจอมเจ้านายอย่างแท้จริงนะคะในมาระโกสิบเนี่ยจะพูดถึงเศรษฐีหนุ่มนะคะที่เขาไม่สามารถจะติดตามพระเจ้าได้เพราะว่าทรัพย์สมบัติเขาเยอะเกินไปแล้วก็กังวลในสิ่งที่มีนะคะแล้วเขาก็เสียใจที่เขาไม่สามารถสละสิ่งเหล่านี้นะคะเพื่อติดตามพระเจ้าแน่นอนการการรับใช้พระเจ้าการสร้างสาวกและผู้ที่จะเป็นสาวกนะคะต้องจ่ายราคาเนาะเราเราต้องจ่ายราคาในการที่จะยอมรับการถูกสร้างนะเราต้องจ่ายราคาในในชีวิตของเรา แบบเดียวกับที่พระเยซูจ่ายราคาเพื่อเราอันนี้คือลักษณะของคนที่ จะจะถูกสร้างนะเราจะสร้างใครและอีกประเด็นหนึ่งในฐานะที่เราเป็นผู้สร้างเนี่ยเราควรเป็นแบบไหนนะคะเราจะสร้างยังไงนะคะก็คือเราสร้างทุกโอกาสที่มีนะฉะนั้นส่วนตัวมองว่าการที่เราจะจะสร้างสาวกเนี่ยนะคะ สร้างทุกโอกาสเนาะไม่เพียงแค่วันอาทิตย์เราเจอกันแต่ว่าเราต้องใช้ชีวิตร่วมกันคนนั้นจึงจะยอมรับหรือว่าเรียนรู้ชีวิตจากเราในการที่เขาจะถูกสร้างพระเยซูก็เป็นแบบในการสร้างสาวกนะพระองค์ใช้ชีวิตนะร่วมกับสาวกกินนอนด้วยกันนะแก้ปัญหาด้วยกันและเมื่อสาวกมีข้อคิดเห็นหรือความคิดที่ผิดเนี่ย พระเยซูก็แก้ไขความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะคะให้ให้กับสาวกฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นคนที่สร้างเนี่ยเราควรจะ ใช้ชีวิตนะและอุทิศชีวิตของตนเนี่ยในการสอนหรือสร้างฝูงแกะของพระเจ้าทั้งมีโอกาสและไม่มีโอกาสทั้งรูปแบบที่เป็นทางการแล้วก็ รูปแบบที่ไม่ไม่เป็นทางการนะไปทานข้าวด้วยกัน <laughs> ไปกินหมูกระทะด้วยกันนะเราลงชีวิตกับเขานะคะแล้วก็พาเขาแก้ปัญหาพาเขาประกาศพาเขาอภิบาลเนาะซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราต้องอุทิศ ชีวิตของเรานะให้ให้กับคนที่เราสร้างด้วยเราควรจะมีความเป็นแบบอย่างเนาะเช่นเดียวกับพระเยซูเป็นแบบให้กับเราเราต้องเป็นแบบอย่างให้คนที่เราสร้างว่า เมื่อเขาถูกสร้างจากคนนี้เขาจะถอดแบบนะเราเราไม่ได้มองว่าเขาต้องเหมือนเราแต่เขาก็คงมีความคาดหวังว่าคนที่มาสร้างเรานะเขาเขาจะมีชีวิตเป็นแบบไหนเนาะฉะนั้นก็เราก็ควรจะมีแบบอย่างชีวิตที่ดีในคริสตจักรที่ที่หิมบางพลีเนี่ยนะเราจะมีชั้นสร้างเราจะใช้ทุกโอกาสที่ที่มีเนี่ยเพื่อจะสร้างคน เรามีชั้นสร้างตลอดปีเลยเราจะเจอกันนะคะทุกทุกเดือนนะคะในการสอนสร้างกลุ่มกลุ่มคนแต่ละกลุ่มนะคะที่เขาจัดสรรเวลาเพื่อจะมาเรียนรู้พระวจนะยอมรับการสอนนะคะแล้วก็ฝึกฝนตนเองทั้งการอธิษฐานฝึกฝนตนเองการนมัสการฝึกฝนตนเองในการประกาศนะคะแล้วก็ฝึกฝนตัวเองทั้งการเริ่มต้นอภิบาลคนอื่นในกลุ่มแคร์เนาะเราจะมีการทำกลุ่มแคร์ไปในหมู่บ้านนะหมู่บ้านที่สมาชิกอยู่นะคะเพื่อจะเป็นโอกาสให้สมาชิกที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นๆนะคะเขาสามารถที่จะประกาศเขาสามารถที่จะเป็นพระพรนะคะหรือแม้แต่ในคริสตจักรนะใน กิจกรรมต่างๆเนาะการใช้เวลากับเด็กๆเยาวชน อเบลส อะไรอย่างเงี้ยนะคะใช้เวลากับเขาก็คือการสร้างชีวิตกับเขาการมีชมรมดนตรีการมีสิ่งเหล่านี้คือการที่เราอุทิศชีวิตของเราให้กับเขาเพื่อให้เขาถูกสอนถูกวางและก็ถูกสร้างชีวิตก็คือการเอาชีวิตของเราไปใช้ชีวิตร่วมกับเขาซึ่งเราก็ต้องเป็นแบบอย่างในการอุทิศตนอุทิศเวลาจัดสรรเวลาอย่างมีคุณค่าซึ่งทุกคนมีคุณค่าและทุกคนมีความจำกัดด้านเวลาเนาะแต่การรับใช้เป็นเรื่องของการมีระเบียบวินัยแล้วก็สร้างชีวิตของเราขึ้น ก็ สองทิโมธีสองข้อสองถึงสามนะคะบอกว่า จงมอบคำสอนเหล่านี้ที่ท่านได้ยินจากข้าพเจ้าต่อหน้าพยานหลายๆคนไว้กับบรรดาคนที่ซื่อสัตย์ที่สามารถสอนคนอื่นได้ด้วยจงมีส่วนร่วมในความทุกข์ยากเหมือนทหารที่ดีของพระเยซูคริสต์นะคะเป็นพระวจนะที่บอกเราว่าผลลัพธ์ของการที่เราลงลงมือนะคะผลลัพธ์ของการที่เราอุทิศตนในการสร้างคนเนี่ย เขาควรจะเป็นคนที่สัตย์ซื่อนะคะ ความสัตย์ซื่อของเขาคือการที่เขาไปสอนคนอื่นต่อได้ฉะนั้นผลลัพธ์ที่เราควรเห็นก็คือคนที่เราลงทุนชีวิตกับเขาจัดสรรเวลาใช้เวลาร่วมกันเนี่ยเขาสามารถจะไปสอนคนอื่นต่อได้การสอนคนอื่นต่อได้แสดงว่าเขาต้องเรียนพระวจนะแสดงว่าเขาต้องมีความเข้าใจในพระวจนะแสดงว่าก่อนหน้านี้เขาไปยอมรับการสอนมาแล้วเขาลงเรียนพระวจนะของพระเจ้าในระบบรับการสอนผ่านพี่เลี้ยงหรือว่าในคริสตจักรอะไรเงี้ยนะคะเพื่อเขาจะสอนคนอื่นได้อย่างถูกต้องนะคะเขาควรจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ผลที่เกิดขึ้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการเป็นสาวกก็คือไม่เพียงสอนคนอื่นต่อได้เราต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตที่เป็น มีความเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์นะคะมีความมั่นคงและให้พระเจ้าเป็นจอมเจ้านายในชีวิตของเราอย่างแท้จริงนะดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูคริสต์เป็นจอมเจ้านายสองทิโมธีสองข้อสามบอกว่า จงมีส่วนร่วมในความทุกข์ยากเหมือนทหารที่ดีของพระเยซูคริสต์ก็คือการการรู้จักพระเจ้าเนี่ยการเข้าส่วนในพระเยซูการเป็นเอกภาพเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูไม่เพียงเรารับพระพรในด้านของความรอด แต่เราต้องแบกกางเขนด้วยนะพี่น้องเราไม่สามารถรับความรอดรับพระพรแต่ว่า ไม่แบกกางเขนนะก็คือไม่ไม่จ่ายราคาไม่เราต้องเจอเช่นเดียวกับพระเยซูคริสต์เจอนะเราจะเจอคำเหยียดหยามคำดูหมิ่นนะการจ่ายราคาการติดตามพระเจ้าเราก็จะเจอคำเหยียดหยามหรือว่าคำดูหมิ่นซึ่งเราต้อง มีท่าทีที่ถูกต้องและเราต้องผ่านการทดสอบทดลองผลของการผ่านการทดสอบก็คือเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์เนาะมีความอดทนรักฝูงแกะอย่างที่พระเยซูทรงรักนะคะฉะนั้นเนี่ยการสร้างสาวกจึงเป็น ดี เอ็น เอ นะคะของ ฮิมไทยแลนด์ด้วยนะคะแล้วก็เชื่อว่า ว่าที่พี่เลี้ยงหรือคนที่สามารถสร้างคนอื่นต่อได้นะคะจะเลียนแบบพระเยซูคริสต์และเลียนแบบผู้นำของท่านในคริสตจักรด้วยนะคะแล้วก็เชื่อว่าผู้ที่เป็นผู้เลี้ยงหรือเป็นอาจารย์เป็นผู้นำเนี่ยเราก็เป็นแบบอย่างในการสอนอุทิศตนแล้วก็ลงทุนชีวิตกับคนนะไม่ว่าเราลงทุนและจ่ายราคาอะไรไปเราหว่านพระวจนะในชีวิตของคนพระวจนะจะออกฤทธิ์และเปลี่ยนแปลงเขาให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์และเชื่อว่าเขาจะกลายเป็นผลที่ดีที่ออกผลถวายเกียรติพระเจ้าให้เราเห็นคุณค่าการสร้างสาวกในคริสตจักรออกแบบหรือว่ามีรูปแบบในการสร้างสาวกให้คนเติบโตขึ้นและก็อยากเห็นคนนั้นรู้ว่าความรอดที่พระเจ้าให้มีทั้งความรับผิดชอบและเราต้องเติบโตขึ้นจนถึงวันที่พระเยซูคริสต์กลับมาให้เราทุกคนก็พร้อมที่จะรับการสอนและรับการสร้างด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอพระเจ้าอวยพรนะคะสาวกทุกคนที่ติดตามพระเจ้าให้เรามีชีวิตที่เกิดผลดีให้เป็นวาระที่เราได้เก็บเกี่ยวนะคะการเกิดผลในชีวิตของเราทั้งการรับใช้ชีวิตส่วนตัวและก็ครอบครัวด้วยพระเจ้าอวยพรค่ะ